สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซ่บๆนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูเตาปิ้งย่างอเนกประสงค์พร้อมหม้อสุกี้กันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณบริษัท AJ เป็นอย่างมากเลยนะครับที่ส่งผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้มาให้นะครับ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะครับเป็นเตาปิ้งย่างอเนกประสงค์นะครับพร้อมหม้อสุกี้นะครับรุ่น EG-002 นะครับกำลังไฟก็จะอยู่ที่ 1,800 วัตต์นะครับ กล่องก็จะใหญ่แล้วก็หนักๆมากเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปแกะแล้วก็ดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างไปเลยครับ ครับเพื่อนๆนะครับหลังจากที่ว่าเราแกะออกมาจากกล่องแล้วนะก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆใหญ่แล้วก็น้ำหนักก็คือหนักเลยนะครับตัวฝานะครับมันจะแยกชิ้นส่วนออกมานะตัวนี้ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับก็ไม่ได้ประกอบให้ดูเนาะก็ตัวฝาก็จะเป็นฝาแก้วนะครับแบบนี้ เลยนะครับ แล้วก็จะมีสายไฟให้นะครับ แล้วเขาก็จะมีเป็นคู่มือนะครับแล้วก็เป็นใบรับประกันนะครับตรงนี้ อันนี้คือใบรับประกันสินค้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบรับประกันเนาะ แล้วก็2ตัวนี้นะครับเป็นถาดน้ำมันนะครับเอาไว้ใส่น้ำมันตรงช่องรูนี้เนาะมันจะมี2รูตรงนี้นะครับพอเวลาเราย่างเสร็จแล้วใช่ไหมมันจะมีน้ำมันไหลลงมานะครับ ก็สะดวกสบายไปเลยนะครับตรงนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ ผมก็จะใส่ไปอย่างนี้นะครับใส่ตรงนี้ ทั้งสองด้านเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับตัวไฟตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็น2หัวเนาะอันนี้ก็จะเป็นหัวสำหรับย่างนะครับอันนี้เป็นหม้อต้มนะ ครับเขาก็แยกสัดส่วนชัดเจนมากๆเลยนะครับเพื่อนๆต้มก็ต้มย่างก็ย่างนะครับวันนี้เราก็ถือโอกาสดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปทำเป็นหมูกระทะกันนะครับแล้วก็เป็นชาบูด้วยเนาะไปเลยครับ ครับเพื่อนๆหลังจากที่ว่าเราทำการย่าง เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ทำความสะอาดนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่ผมชอบในตัวของเครื่องปิ้งย่างนี้นะครับ ก็เราสามารถใช้ทิชชู่นะครับ ก็คือเช็ดแล้วก็สามารถหลุดร่อนออกได้เลยนะครับ ก็สะดวกสบายอีกนะครับ ครับและอีกอย่างนะครับที่ผมชอบนะครับ ก็คือเป็นส่วนที่ว่าจะปิ้งก็ได้นะครับ จะต้มก็ได้นะครับ มันแยกกันแบบนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ยังไงก็มาเป็นครอบครัว AJ ด้วยกันนะครับ เครื่องครัว AJ ครบครันคุ้มค่า confirm ครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ